ฉนวนศึกสาปแช่งให้นอนคุก เปิ้ลไอริณย้อนเวลาได้จะไม่สาปแช่งใคร เผยคำพูดที่ใบเตยเคยฝากมาให้ เรียกได้ว่าหลังจากที่ถูกชาวเน็ตขุดคลิปเก่าเมื่อ เก้า ปีก่อนที่เปิ้ลไอริณเคยให้สัมภาษณ์ถึงใบเตยอาร์สยาม เมื่อครั้งที่มีดราม่ามีปัญหากัน โดยเปิ้ลเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าไม่ยอมขอโทษได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่ ฝากไปบอกเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้ชาวเน็ตต่างก็มองว่าคำสาปแช่งของเปิ้ลไอริณนั้นเนี่ยคือแบบแป้วเป็นผลแล้วที่ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆในตอนนี้ หลังจากที่ถูกส่งฟ้องในคดี forex ทรีดี ซึ่งนอกจากนี้ล่าสุดเนี่ยเปิ้ลก็ได้เปิดใจถึงกระแสสังคมที่ชาวเน็ตพูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปได้ก็คงจะไม่พูดนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเราตอนนั้นจิตใจของเรามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอ มันหลายเรื่องในตอนนั้น จริงๆก็ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องเก่า ถ้าอธิบายว่าทำไมเราต้องพูดแรงขนาดนั้น คือตอนนั้นเราก็โดนหลายเรื่องมาก ทั้งโดนแคนเซิลงาน โดนผู้ใหญ่โทรมาต่อว่า โดยที่เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรผิด แล้วเปิ้ลเป็นคนที่ไม่เข้าใจอยู่เรื่องนึง คือเปิ้ลจะรู้สึกว่าขาดความยุติธรรมในตอนนั้น เปิ้ลก็ขออธิบายเอาไว้คือนอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนไม่เคยรู้เลยว่าเขาเองก็ขอโทษเปิ้ลเป็นในๆแล้วนะ เขาฝากขอบคุณผู้จัดการเปิ้ลว่าถ้าไม่ได้พี่เปิ้ลช่วงนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เปรี้ยงก็ได้ คือเขาฝากบอกผู้จัดการเปิ้ลมาพูดแล้ว เปิ้ลก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆ ตัวเปิ้ลเนี่ยไม่ชอบเห็นใครโดนซ้ำเติม แล้วเปิ้ลเนี่ยก็จะไม่ทำอย่างนั้นกับใครด้วย